ขอบพระคุณครับทุกท่านครับนะครับเมื่อกี้นี้อยู่หลังเวทีนะฮะ พี่น้องนะครับแกนนำเสื้อแดงจังหวัดนนทบุรีนะครับก็มาเยี่ยมกันอยู่หลังเวที ก็ขอบคุณความร่วมไม้ร่วมมือนะครับของพี่น้องเสื้อแดงจังหวัดนนทบุรีนะครับตบมือให้หน่อยครับ ก็เพิ่งตื่นครับเพิ่งฟื้นเมื่อกี้นี้งีบไปหน่อยนึงฮะครับ ก็ อย่างที่บอกแล้วฮะว่าวันนี้เนี่ย เราเองเนี่ยมาต่อสู้ เมื่อกี้นี้ผอ.สมศักดิ์ก็ได้พูดนะครับเกี่ยวกับ การที่ว่าทำไมเราถึงมา แล้วทำไมเราถึงมาต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะสาเหตุอะไร เรื่องสำคัญที่สุดมันก็คงจะเป็นเรื่องของปปช.นะครับณขณะนี้กับองค์กรอิสระทั้งหลายเนี่ย โดยเจตนารมณ์เนี่ยนะครับเราก็คงมองว่าเจตนารมณ์นะครับ เพื่อที่จะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ จะสังเกตว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์นะครับไม่ว่าพระองค์ไหนก็แล้วแต่นะครับต้องการให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรือง ต้องการให้ประชาชนกินดีอยู่ดีฮะ แต่วันนี้เนี่ยไอ้องค์กรอิสระที่มาจากคณะรัฐประหารทั้งหมดเนี่ยกลับทำตรงกันข้ามกับแนวทางพระราชดำริแล้วแนวทางที่พระมหากษัตริย์มีต่อประชาชน กลับพยายามที่จะทำให้บ้านเมืองนี้วุ่นวาย สังเกตได้จากกกปส.แอบอ้างสถาบันและพยายามจะด่าคนอื่นว่าคนอื่นว่าคนอื่นไม่จงรักภักดี แต่ตัวของนะครับกกปส.เองบรรดาไม่ว่าจะเป็นหมอไม่ว่าจะเป็นดาราปัญญาอ่อนทั้งหลายก็เข้าร่วมกับกกปส.รู้ทั้งรู้ว่าต้องการทำลายประเทศ ก็เอากับมันนะ ผมก็งงว่ามึงใช้สมองส่วนไหนคิดนะ ประเทศชาติเนี่ยนะครับองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยต้องการให้ประชาชนคนไทยทุกคนกินดีอยู่ดี นั่นคือเจตนารมณ์ของพระมหากษัตริย์ แต่ถามว่าวันนี้เนี่ย องค์กรหรือคนที่บอกว่าเป็นชนชั้นกลาง เป็นชนชั้นผู้นำทางด้านกฎหมาย กลับกลายไปคิดคนละเรื่องคนละอย่างเอาหลักการเอาแนวทางบ้าๆบอๆคอแตกอะไรก็ไม่รู้มากำหนดประเทศนี้ เมื่อกี้นี้พี่สมศักดิ์นะครับผอ.สมศักดิ์พูดไปแล้วครับ ว่าทำจดหมายสรุปข้อความมาเพื่อที่จะบีบบังคับองค์พระมหากษัตริย์ ให้ ตั้งนายกมาตราเจ็ดขึ้นมา ซึ่งพระองค์ก็มีพระราชดำรัสแล้วว่ามาตราเจ็ดไม่เป็นประชาธิปไตยมั่ว คำที่พระราชดำรัสคำว่ามั่วนี่หมายความว่าถึงที่สุดแล้ว ไม่รู้จะรักษามารยาทกันยังไงแล้วฮะ ถึงขนาดที่ใช้คำพูดขนาดนี้นะฮะ ถ้าคนที่มันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ถูกพระองค์นะครับบอกว่ามาตราเจ็ดมั่ว อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นคนยื่น ถ้าถามว่ามีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต้องลาออกไปตั้งนานต้องเลิกเล่นการเมืองไปตั้งนานแล้วครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่วันนี้ยังลอยหน้าลอยตาอยู่หน้าตาเฉย แล้วก็พร้อมที่จะทำมาตราเจ็ดอีกรอบหนึ่ง ไปรบกวนเพื่องพระยุคลบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมันใช้ได้เหรอครับแบบนี้ นี่ถือว่าจงรักภักดีแล้วเหรอครับ พระองค์เองก็พยายามหลีกเลี่ยงทุกทาง เพื่อที่จะไม่ให้เกิดสถานการณ์แต่คนพวกนี้ครับก็เอาเผือกร้อนไปให้พระองค์อยู่นั่นแหละฮะ กะว่าจะโยนให้พระองค์ตัดสินโยนให้พระองค์ทำและบีบบังคับให้พระองค์ทำซึ่งมันเป็นเรื่องที่ใช้ไม่ได้และไม่ควรจะเป็นแบบนี้ ผมถามว่าตุลาการ คุณได้รับการโปรดเกล้า มาดำรงตำแหน่งคุณรู้ทั้งรู้ว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะต้องไม่สบายพระทัยในกรณีที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนขนาดนี้ แต่ถามว่ามีใครสนไหมฮะ องค์กรอิสระสนไหมตุลาการสนไหมไม่สนเลยฮะ ยิ่งกระพือทำให้ประเทศชาติเดือดเกิดความเดือดร้อนไม่รู้จักจบจากสิ้น วันนี้ประชาชนใต้พระบรมโพธิสมภารทุกคนได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้า โดยเฉพาะคนในกรุงเทพ ที่ได้รับการนะครับที่เผชิญกับชะตากรรมอยู่ก็คือการชัตดาวน์กรุงเทพและก็การปิดกรุงเทพ ปิดอยู่แม่งวันยังค่ำละฮะ กองทัพก็เอาทหารมาช่วยครับคือช่วยปิดกรุงเทพซ้ำเติมไปอีกฮะ ซ้ำเติมประเทศไทยจนวันนี้ประเทศไทยแม่งเละเทะไปหมดแล้วฮะ ต่างชาติเขาก็แคลงใจสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านนี้เมืองนี้ ทำไมถึงจัดการอะไรไม่ได้กับไอ้แค่กลุ่มคนกระจอกกระจอกกลุ่มหนึ่งเท่านั้นฮะ แต่อย่างที่ผมบอกแล้วฮะ องค์กรตุลาการก็ช่วยองค์กรอิสระก็ช่วย หมอก็มาช่วย โดยเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยมีความนะครับมีสถานะสูงกว่าประชาชน สูงกว่ายังไงครับมึงก็กินข้าวเหมือนกูฮะมึงก็เดินดินเหมือนกูทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกูหมดฮะ มีเพศสัมพันธ์มีลูกมีอะไรเหมือนกันหมดทุกอย่าง ถามว่า มีอะไรที่มันต่างกันฮะ แค่ดัดจริตยกสถานะตัวเองเป็นชนชั้นกลางก็เท่านั้นเองฮะ แต่ชนชั้นกลางเนี่ยบ้านเราเนี่ยมันแปลกครับชนชั้นกลางปัญญาอ่อน ชนชั้นกลางปัญญาอ่อนไปเชื่อไอ้สุเทพ เทือกสุบรรณซึ่งมีอดีตนะครับซึ่งเคยโกงมาแล้ว โดยเฉพาะสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ไอ้นี่ก็ชัดเจนฮะ ผมถามแล้วคุณจะตอบคุณจะตอบกับประชาชนคนอื่นได้ยังไงคุณจะไปบอกคนทั่วไปได้ไงว่าการที่มาร่วมกับสุเทพร่วมกับคนโกงอย่างสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยมีความชอบธรรมฮะ ก็เพราะว่าพวกคุณไม่นะครับไม่มีความชอบธรรมประชาชนทั้งประเทศเขาถึงไม่เอาด้วยกับคุณนะ แล้ววันนี้คุณก็มาฟาดงวงฟาดอางงาเอากับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเขาทำหน้าที่ในการบริหารประเทศคำนึงถึงประเทศเป็นหลักความเดือดร้อนของประชาชนจะเป็นยังไงเขาดูแลครับ การที่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรดูแลแบบนี้เท่ากับว่าครับรับใช้เบื้องพระยุคลบาทเหมือนกันฮะเพราะเป็นประสบนิกรของพระองค์ทุกคนฮะ ทีนี้ว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งพยายามสถาปนาตัวเองว่ากูมีอำนาจเหนือ และกูก็แอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้เป็นนะครับมาใช้เป็นอำนาจของตัวเองโดยเฉพาะตุลาการ ตุลาการวันนี้วันนี้เละเทะหมดครับ ใช้มาตราสามศูนย์เก้าใช้ประกาศคณะคปค ประกาศใช้ให้อำนาจกับคณะรัฐประหารจนถึงทุกวันนี้ วันนี้ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ยังไม่มีสำนึกอะไรใดๆทั้งสิ้นก็ยังอยู่อย่างเงี้ย ก็ยังอยู่อย่างเงี้ยนั่งตัดสินคดีนั่งตรวจสอบนู่นนั่นนี่โดยไม่สนใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่อย่างที่ผมบอกฮะ วันนี้ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศโดยเฉพาะคนยี่สิบกว่าล้านคนเขาบอกว่าเขาต้องการนักบริหารฮะ ต้องการนักบริหารมืออาชีพเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาประเทศไทยแม่งเสงเคลง ปฏิวัติแล้วปฏิวัติอีกไม่รู้แม่งจะปฏิวัติหาพ่อแม่มันทำไมฮะ เอะอะเอะอะก็ดัดจริตออกมาข่มขู่ประชาชนเดี๋ยวกูจะปฏิวัติอำนาจอยู่ที่กูกูมีกำลัง ถามหน่อยว่าพวกมึงปฏิวัติเนี่ยเวลาเกิดความเสียหายกับประเทศใครชดใช้ฮะ ก็มีแต่ประชาชนอย่างพวกเราเท่านั้นที่เอาเงินมาชดใช้ พวกแม่งได้รับบำเหน็จบำนาญได้รับนะครับเงินเรื่องของการปฏิวัติทุกครั้ง ครั้งที่ผ่านมาครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านก็แดกกันไปไม่เห็นจะมีใครพูดสักคนฮะ แล้วอย่างนี้ฮะเขาเรียกว่าจงรักภักดีต่อชาติครับ ปากก็เขียนว่า ชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนจะต้องปกป้องแล้วมึงปกป้องอะไรบ้างวันนี้ฮะ ศาสนาเละเทะไปหมดฮะ อะไรก็ไม่รู้ครับทั้งไอ้พุทธอิสระทั้งไอ้อันทะอิสระ มันอะไรฮะ สันติอโศกไอ้โพธิรักษ์เนี่ยฮะเละเทะไปหมดไม่เหลือแล้วฮะนี่คือศาสนาพุทธนะฮะ สถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ยำกันเละเลยครับไม่ใช่อะไรฮะพ่อแม่พี่น้องลองคิดดูฮะ เอาเสื้อเหลืองมาแอบอ้างเพื่อทำให้คนต่างชาติเข้าใจผิดว่านี่คือนะครับกองทัพนี่คือประชาชนที่โค่นล้มระบอบทักษิณ ก็ใส่เสื้อเหลืองกันมาแล้วแอบอ้างว่าจงรักภักดีเขียนสโลแกนนู่นนั่นนี่เอาพระองค์มาแอบอ้างจนพระองค์ทนไม่ไหวถึงกับมีพระราชดำรัสออกมาประเทศไม่ได้เสียหายทำไมต้องกู้ นั่นหมายความว่าพระองค์ยืนยันว่าในการที่พันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรบริหารประเทศไม่ได้เสียหายอะไรเลย ก็มีพระราชดำรัสอย่างชัดเจนฮะ มีสักครั้งหนึ่งไหมครับที่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับตำหนิการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีของพันตำรวจโทดรทักษิณไม่มีเลยฮะ แต่ผมเห็นมีตติอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่ามัว ในกรณีของนะครับขอนายกพระราชทานมเจ็ดฮะ อันนี้ชัดเจนฮะพ่อแม่พี่น้อง ผมเอาผมเอาพระราชดำรัสมาไตร่ตรองทุกครั้งนะครับเวลามีพระราชดำรัสเราก็จะดูและผมก็เฝ้าติดตามดู ไม่มีพระราชดำรัสเลยใดๆเลยครับที่ตำหนิพันตำรวจโทดรทักษิณตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงฮะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุด ในปีสี่เก้า เวลาประมาณตีสอง กองกำลังของสนธิบุญยรักขลินตอนนั้นมีประยุทธ์จันทร์โอชาอยู่ด้วย เท่าเข้าทำการปิดล้อมพระราชวังดุสิต แล้วบุกเข้าไปข้างในขอเจรจา จะเข้าไปแต่ทรงไม่ให้เข้าเฝ้า เพราะพระองค์ก็ทรงไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหาร ในที่สุดก็ใช้กำลังบุกเข้าไปจนมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นของทหารราชองครักษ์ สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไปบีบบังคับให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลงพระปรมาภิไธยรองรับการรัฐประหารในคืนนั้นฮะ พ่อแม่พี่น้องลองคิดดูตีสอง ขอเข้าเฝ้าตั้งแต่หกโมงเช้า เพื่อที่จะรัฐประหารแต่พระองค์ไม่ให้เข้าเฝ้าพระองค์ทรงไม่เห็นด้วย แต่ไอ้สนธิบุญยรักขลินรวมไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาณขณะนี้ด้วยเนี่ยทำอะไรครับเอาทหารไปล้อม สิ่งที่มันเกิดขึ้น เราจะไล่เรียงลำดับให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านกับเมืองแล้วคนเหล่านี้มีเจตนาอะไรครับพ่อแม่พี่น้อง เอาคิดง่ายๆว่าประสงค์สุนทรี ร่วมกับคณะคมช. เขียนรัฐธรรมนูญปีห้าสิบขึ้นมา ปัญหาไม่ใช่อยู่ตรงอื่นปัญหามันมีอยู่สองข้อ ในส่วนของมาตรายี่สิบกับในส่วนของมาตราสามศูนย์เก้า ที่บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าคนพวกนี้จ้องที่จะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์โดยมีองค์กรอิสระให้ความร่วมไม้ร่วมมือด้วยฮะ สาเหตุมันเป็นแบบนี้ครับมาตรายี่สิบที่ระบุเอาไว้ให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์ขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไปเป็นการชั่วคราวไปพลางก่อน ถามว่าทำไมคนอย่างพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ย ถึงจะต้องทำอย่างนี้ เพราะพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร เพราะอะไรครับเพราะหัวโดนะหัวขาวเนี่ยครับที่เห็นเลยเนี่ยครับคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับพากองกำลังทหารบีบบังคับนะครับหักเข้าไปที่พระราชวังดุสิตแล้วไปเข้าเฝ้าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นั่นหมายความว่าเอากองกำลังเข้าข่มขู่พระองค์เพราะตอนนั้นประกาศกฎอัยการศึกทหารเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดฮะ แล้วก็ไปบีบบังคับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับให้ลงให้ทรงลงพระปรมาภิไธยซึ่งพระองค์ก็ไม่ได้เห็นด้วย สิ่งที่พ่อแม่พี่น้องยังไม่เห็นอีกเรื่องหนึ่งครับคืออะไรฮะ พระราชดำรัส เมื่อ กองกำลังทหารเข้าไปเฝ้าทรงมีพระราชดำรัส ถึงนายกรัฐมนตรีคือพันตำรวจโทด็อกเตอร์ทักษิณ ไอ้คณะคมชปัญญาอ่อนมันทำยังไงครับพ่อแม่พี่น้องมันดูดเสียงพระองค์ออกไปฮะ ดูดพระราชดำรัสออกไปฮะเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงพระราชดำรัสที่พระราชดำรัสนะครับให้เห็นว่าพระองค์ทรงไม่เห็นด้วย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันชัดเจนครับพ่อแม่พี่น้องเราก็ไล่หรือไล่ค้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการคนพวกนี้ ปรากฏว่าคนพวกนี้เมื่อไปเมื่อไปวิเคราะห์เมื่อไปดูแล้วนะครับมีเจตนาที่จะล้มสถาบัน โดยให้พลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยขึ้นมาเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ก็แค่ไขกฎหมายซะ ก็มีตัวสำรองหนึ่งพลเอกเปรมติณสูลานนท์สองสุรยุทธ์จุลานนท์ เป็นคนรับลูกกัน เมื่อพลเอกเปรมติณสูลานนท์ขึ้นได้เป็นขึ้นเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เมื่อไหร่เป็นการชั่วคราวไปพลางก่อน แล้วก็เขียนให้อำนาจของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ที่ขึ้นจากประธานองคมนตรีไปนั้นสามารถแต่งตั้ง ประธานองคมนตรีขึ้นมาแทนที่ตัวเองได้ นั่นหมายความว่าพลเอกเปรมไม่ต้องการที่จะลงจากตำแหน่งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จึงให้อำนาจแต่งตั้งกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในฐานะ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ นั่นยิ่งชัดครับเพราะอะไรครับเพราะแทนที่จะว่างเว้นเอาไว้หรือให้พระมหากษัตริย์เป็นคนแต่งตั้งเอง พ่อแม่พี่น้องทุกคนรู้ครับว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับทรงแต่งตั้งตามข้อคำคำวินิจฉัยในการแต่งตั้งประธานองคมนตรีหรือองคมนตรีขึ้นถือว่าเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เพราะฉะนั้นพลเอกเปรมติณสูลานนท์มึงเป็นใครมึงจะแต่งตั้ง ประธานองคมนตรีให้เป็นที่ปรึกษามึงกูถามมึงหน่อยมึงเป็นใคร ผมถามหน่อยฮะ มึงไม่ใช่กษัตริย์ ในเมื่อมึงไม่ใช่กษัตริย์แล้วมึงจะมีสิทธิ์อะไรไปแต่งตั้งประธานองคมนตรีมาเป็นที่ปรึกษามึงกูถามหน่อย พ่อแม่พี่น้องสังเกตไหมครับ พ่อแม่พี่น้องเคยสังเกตไหมฮะ ว่าไอ้ข้อนี้ทำไมพลเอกเปรมติณสูลานนท์ถึงบอกว่าถึงต้องแต่งตั้งประธานองคมนตรีเมื่อออกจากความเป็นประธานองคมนตรีแล้วนั่นหมายความว่าขึ้นไปเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์แล้ว ก็ไม่คิดจะลงอีกต่อไป จึงให้อำนาจแต่งตั้งได้เพื่อผูกกัน เพื่อให้ตัวเองสามารถแต่งตั้งนะครับประธานองคมนตรีขึ้นมาได้จึงเชื่อมกันแบบนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องนั่นหมายความว่าไม่ต้องการลง แล้วหากพลเอกเปรมติณสูลานนท์ในฐานะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ไม่แต่งตั้งองค์รัชทายาทขึ้นมาจะทำยังไง มีใครไปฟ้องร้องได้บ้างฮะ ไม่มีใครทำอะไรได้เลยครับเพราะอยู่ในสถานะพระมหากษัตริย์ นั่นแหละครับคือหายนะของประเทศนี่คือการวางแผนเพื่อที่จะทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ของคนเหล่านี้ฮะ คลิปต่างๆอะไรต่างๆที่ออกมานะครับที่จ้องโจมตีสถาบันมาจากอามาตย์ทั้งนั้นไม่มีใครทำได้นอกจากอามาตย์ครับพ่อแม่พี่น้อง เราถามสิครับเราลองถามตัวเองว่าใครจะทำได้ครับ โดยมีไอ้พวกสัตว์ระยำหมาเหล่านี้ฮะองค์กรอิสระตุลาการนี่แหละครับช่วยสนับสนุนไอ้เปรมติณสูลานนท์นะ แล้วก็มีประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละ ในครั้งนั้นก็ร่วมกันอยู่ด้วยและเห็นชอบกับการร่างกฎหมายนี้ขึ้นมา ที่ประชาชนออกมาต่อต้านรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นเผด็จการพลเอกเปรมติณสูลานนท์ยังไงฮะ ที่ประชาชนพูดไม่ออกที่ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะอะไรเพราะมันต้องการที่อยากจะเป็นเจ้าครับไอ้เปรมเนี่ย ดัดจริตตอแหลเป็นคนดีเหลือเกินหัวไอ้ควาย ทำตัวนี่ยังกับกูเนี่ยเป็นจอมทัพไทยฮะกูจะแต่งชุดเหล่าทัพไหนก็ได้แล้วแต่อารมณ์ของกู กูจะทำเสมอเหมือนสถาบันพระมหากษัตริย์ได้เลย นี่พลเอกเปรมติณสูลานนท์นี่เขาทำแบบเขาเป็นจอมทัพไทยนะฮะ เขาสามารถแต่งชุดทหารอากาศก็ได้ทหารเรือก็ได้ทหารบกก็ได้ แล้วแต่อัธยาศัยของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ว่าจะแต่งชุดอะไร เท่ากับว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ยเป็นจอมทัพไทยไปแล้วครับชั่วโมงนี้ฮะ แล้วถามว่าเราจะรับได้เหรอครับ ในเมื่อรับไม่ได้ก็ต้องจัดการ โดยจัดการไอ้ต้นตอระยำของมันนี่แหละครับคือไอ้พวกองค์กรอิสระพวกเหล่านี้แหละฮะที่ดำรงตำแหน่งไม่ได้ผ่านมาจากประชาชน ทางออกของประเทศไม่มี ประเทศไทยณวันนี้นะครับหาทางออกไม่ได้ คนเหล่านี้จ้องที่จะทำลายสถาบัน พระมหากษัตริย์และสถาบันของประชาชนคืออะไรครับคือรัฐบาลที่มาจากประชาชน พ่อแม่พี่น้องลองคิดดู ไอ้ควายตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเก้าคน หกคนไม่ได้รับการโปรดเกล้า วันนี้มาบอกว่าการเลือกตั้งทั้งหมดเป็นโมฆะ แล้วใครรับผิดชอบอ่ะ ใครรับผิดชอบความเสียหาย แล้วคนยี่สิบล้านคนที่ออกไปเลือกตั้งนี่สู้มึงไม่ได้เลยหรือไง คะแนนเสียงสู้มึงไม่ได้มึงนี่ใหญ่ที่สุดในประเทศใช่ไหมมึงจะเปลี่ยนมึงจะแก้มึงจะทำยังไงก็ได้เรื่องของมึงใช่ไหม แล้วประชาชนอย่างพวกกูจะทำอะไร พ่อแม่พี่น้องประชาชนลองคิดให้ดีแล้วไตร่ตรองให้ดีเถอะครับ ว่าวันนี้เนี่ยไอ้คนเนี่ยนะครับระยำระยำอย่างตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ผู้ที่เป็นอาจารย์ของคนทั้งหลายโดยเฉพาะจรัญ ภักดีธนากุล บอกว่าบอกว่าคนนู้นเลวคนนี้เลวฮะแต่ตัวเองเนี่ยร่วมกับเมียไปโกงที่ของชาวบ้านเขา แล้วใช้ความเป็นนักกฎหมายของตัวเองก็คือไอ้จรัญ ภักดีธนากุลไอ้สัตว์ระยำหมานี่แหละฮะ จนเขาร้องเรียนมา เขาทำหนังสือแจ้งนะครับฟ้องร้องกันเกิดขึ้น จรัญใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองในฐานะที่เป็นอดีตผู้พิพากษา ก็ใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเอง นะครับบีบบังคับข้าราชการ นะครับในการโกงที่ดินของเขา เมียเป็นคนดำเนินการวันนี้ถูกฟ้องร้องแล้วครับถูกศาลฟ้องว่ามีความผิด แล้วกรณีนี้จะทำยังไงครับผมถามหน่อยฮะจรัญ ภักดีธนากุลแทนที่มึงจะสำนึกลาออกเสือกไม่ลาออกกลับหน้าด้านอยู่อย่างนั้นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง มันอะไรกันครับวันนี้เนี่ยบ้านนี้เมืองนี้ฮะ ไม่ต้องอะไรมากครับไอ้ปปชไอ้พวกหน้าด้านเนี่ยผมถามหน่อยทำไมมึงไม่ฟ้อง กรณีเดียวกันกับพันตำรวจโทดรทักษิณที่เซ็นชื่อให้เมีย ในฐานะที่เป็นข้าราชการการเมือง ไอ้จรัญ ภักดีธนากุลก็เป็นข้าราชการเหมือนกันแล้วทำไมมึงไม่เลือกทำไมมึงไม่ดำเนินการกับจรัญ ภักดีธนากุลแต่มึงเสือกไปดำเนินการกับพันตำรวจโทดรทักษิณได้ยังไง บ้านนี้เมืองนี้มันอะไรของพวกมึง แม่งสองมาตรฐานประจานให้เห็นว่าประชาชนพวกกูเนี่ยโฉดชั่วพวกกูเนี่ยระยำ แต่เมื่อประกาศถึงความระยำกับตัวเองแต่ประชาชนไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะกฎหมายอยู่ในมือมันหมดฮะ มันเขียนกฎหมายอวยประโยชน์ให้มันทุกอย่างครับพ่อแม่พี่น้อง ทีนี้มันก็ถึงเวลาที่ประชาชนจะต้องลุกขึ้นสู้ ถ้าเห็นเหตุการณ์เห็นสถานการณ์แบบนี้แล้วครับบ้านเมืองนี้มันเป็นแบบนี้ เราจะงอมืองอตีนปล่อยให้พวกมันทำเราอยู่ทำไมครับ ผมถามพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่ท่านนั่งฟังอยู่ รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องเสื้อแดง ที่ท่านฟังอยู่ที่บ้านณขณะนี้ ผมถามว่าไอ้ฟังอยู่ที่บ้านมันฟังได้ แต่เราจะขับไล่มันเนี่ยเราอยู่ที่บ้านเราไม่มีทางไล่มันได้นอกจากเราจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันออกมาขับไล่มันด้วยตัวพวกเราเอง ไอ้นั้นเรียกว่าพลังประชาชน ถ้าคุณบอกว่ากกปสทำไม่ถูกต้อง ถ้าคุณบอกว่าไอ้สารเลววิชามหาคุณทำไม่ถูกต้องคุณก็ต้องออกมาไล่มันด้วยตัวเอง ต้องเดินออกมาเท่านั้นอยู่เฉยๆไม่ได้ ผมบอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยสถานะของพวกผมคือภาคประชาชน ถ้าเราคือภาคประชาชน เราต้องต่อสู้กับพวกมันเพราะพวกมันใช้กฎหมายกดหัวพวกเราอยู่ บีบบังคับพวกเราทุกอย่าง ทำไมพวกเราต้องยอมมัน ยอมให้กฎหมายมันครอบหัวเราอยู่อย่างนี้เหรอครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่จำเป็นครับวันนี้เนี่ยมันไม่มีแล้วมันไม่เกรงใจประชาชนประชาชนก็ไม่ต้องเกรงใจมัน แสดงตัวตนออกมาอาริยะขัดขืนต่อคำตัดสินใดๆทั้งสิ้น สู้มันลุยมัน พ่อแม่พี่น้อง เรากล่าวว่าพรบนิรโทษกรรม ของพรรคเพื่อไทย จะช่วยพ่อแม่พี่น้องของเราที่อยู่ในสถานะแกนนำที่ติดคุกอยู่ขณะนี้สามสิบกว่าคน เราคิดว่าจะช่วยได้ แต่วันนี้ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้เพราะอะไรครับเราสงสารเขาไหม เราเห็นใจพวกเขาไหมครับที่ต้องติดคุกกี่ปีแล้วครับที่พวกเขาต้องติดคุก แล้วพวกเรามาอยู่อย่างเงี้ย วันนี้อยู่ในกฎหมายมัน ไอ้สุเทพ เทือกสุบรรณเป็นกบฏกกปส แต่ตุลาการบ้านเราแม่งไม่มีปัญญาทำอะไร ออกหมายจับแล้วหมายจับอีกไม่มีความเด็ดขาดใดๆทั้งสิ้น แต่พี่น้องของเราต้องติดคุกอยู่ขนาดนี้ ผมถามแล้วทำไมเขาต้องต่อสู้ขนาดนั้น เพราะเขารักประเทศนี้ไง เพราะเขารักประเทศนี้เขาจึงต่อสู้แต่วันนี้ การตัดสินการใช้กฎหมายแม่งมีสองมาตรฐาน แทนที่จะเห็นอกเห็นใจประชาชนไม่เห็นอกเห็นใจ ไอสัตว์ระยำหมาศาลแพ่งแม่งทำยังไงฮะ ให้อภิสิทธิ์เก้าข้อกับกกปส ไม่มีความผิดทั้งสิ้นห้ามเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปทำอะไรกับมันทั้งสิ้นฮะ แล้วสองมาตรฐานแบบนี้ฮะ แล้วทำไมมึงไม่ใช้กับกูบ้าง ที่ติดคุกอยู่เนี่ยคดีการเมืองเหมือนกันเคลื่อนไหวทางการเมืองเหมือนกันประชาชนไปชุมนุมเรียกร้องเหมือนกันแต่ทำไมต้องติดคุกวะไอ้เวร ครับ ผมต้องบอกว่า เราต้องเข้มแข็งในฐานะประชาชน พวกมันก็เข้มแข็งในส่วนของพวกมัน รวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง เราก็ต้องรวมตัวกันอย่างเข้มแข็งเช่นเดียวกันครับพ่อแม่พี่น้อง ทางเดียวที่เราจะสู้กับมันได้คือร่วมแรงร่วมใจรวมพลังกันสู้ ถ้าจัดการกับมันวันนี้เนี่ยแผลมันเวอร์วาไปทั้งตัวแล้ว แต่เราจะนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ต้องออกมาต่อสู้เท่านั้น คิดถึงไม่ต้องคิดถึงใครครับ คิดถึงว่าหากวันนี้พวกมันทำสำเร็จ พวกมันสามารถจัดการทุกอย่างได้ตามอำเภอใจของมัน แล้วผมถามหน่อยครับประเทศนี้เท่ากับอยู่ใต้ตีนพวกมันทุกคน ประชาชนทุกคนแม่งกระบีบ แต่วันนี้แต่ละคนแต่ละคนพลังมดทั้งหลายนี่ออกมารวมกันมันก็เป็นกองทัพใหญ่สามารถไล่บี้มันได้ครับพ่อแม่พี่น้องมาช่วยกันมาลุยด้วยกัน ผมดีใจที่มีนักสู้ โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ มีข่าว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลง แต่ทุกคนก็ยังมาสู้ทุกคนก็ยังมาลุย เพราะต้องเพราะต้องการจัดการกับพวกมัน แต่ผมถามท่านอื่นๆนะครับวันนี้ คนที่นั่งอยู่ขณะนี้มาเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศมาไล่พวกมันท่านจะไม่เห็นใจบ้างเลยครับคนกรุงเทพปริมณฑล หรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยกูไม่เอาแล้ว กูเอาแค่เอาเฮเอามันเอาสนุกสนานเท่านั้นแต่เวลาสู้จริงกูขออยู่ที่บ้านอย่างนั้นเหรอ นนทบุรีเนี่ยมันใกล้แค่นี้เองครับกรุงเทพปริมณฑลทุกคนมาได้ แต่ทุกคนหากคนกรุงเทพไม่ออกมาคุณก็ยอมแพ้กกปสมันเถอะครับไม่ต้องมาบอกว่าเป็นเสื้อแดงไม่ต้องบอกว่าเป็นนักสู้ ถ้าวันนี้เป็นนักสู้ต้องออกมา เพราะพวกมัน ทำกับเราทำกับคนที่เราเลือกมา ทุกอย่างทุกวิถีทางแต่พวกเรากลับหดหัวอยู่เฉยๆมันอะไร บ้านนี้เมืองนี้ถึงจะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นของพวกเราทุกคนต้องช่วยกันทุกทางทุกด้าน ไม่งั้นชาตินี้คุณไม่ต้องสู้ แล้วไม่ต้องบอกว่าเป็นเสื้อแดงถ้าแค่นี้คุณยังหัวหดอยู่ก็เลิกเป็นซะเถอะครับเพราะวันนี้พวกมันกำลังจะจัดการกับรัฐบาลที่มาจากประชาชนโดยเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร หากคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกปลดวันนี้มันคุยถึงมาตราเจ็ดกันเรียบร้อยแล้ว มันตั้งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคนกลางไว้เรียบร้อยแล้ววางงานไว้เรียบร้อยแล้วเรายังไม่หือไม่อืออะไรสักอย่างเลยฮะ การชุมนุมการร่วมพลังกันต้องมีเหตุและมีผลต้องเห็นว่าถ้ามันมาแบบนี้แล้วมันได้ผลผมถามหน่อยครับปปชวิชามหาคุณเนี่ยแม่งโคตรกระจอกเลยฮะ ถ้าเป็นการต่อสู้นี่แผลแม่งเวอะทั้งตัวแล้วฮะ ซัดทีเดียวก็ตายแล้วครับไม่มีเหลือ แต่พวกเราไม่มีอาวุธ ไม่มีกำลังไม่มีพลานุภาพ วันนี้ปัก สู้มันไม่ได้ เพราะมันมีเงินแต่เราไม่มีแต่เรามีกำลังเราต้องแสดงกำลังของเราฮะ ให้มันเป็นแบบบางระจันสิครับยังไงกูก็สู้ยังไงกูจะรบจนตัวตายคิดแบบนั้นได้ไหม ประชาชนทุกคน คุณไม่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ประชาชนออกมาสู้ เป็นครั้งแรกที่กล้าต่อกรกับองค์กรตุลาการ พวกนี้เป็นนักกฎหมายที่มาจากตุลาการทั้งสิ้น มาอยู่ในองค์กรอิสระ ถ้าถามว่าวันนี้เรายอมแพ้ เราจะต้องอยู่ใต้ตีนมันเราทนกันได้หรือครับพ่อแม่พี่น้อง เราจะทนให้พวกมันกดขี่แบบนี้เหรอครับ แล้วประเทศจะเดินยังไงประเทศจะไปยังไง เราเดินต่อไม่ได้แล้วครับถ้าเรายอมแพ้วันนี้มาร่วมกันสู้มาต่อสู้ด้วยกันขับไล่ทรราชออกจากแผ่นดิน สู้ไม่สู้ ดังๆสู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ ขอบพระคุณครับ